7. ลักษณะโหงวเฮ้งเศรษฐี คนจีนจะพิจารณาว่าคนคนหนึ่งจะร่ำรวยได้ ให้พิจารณาจาก 1. ความสามารถในการทำมาหากิน 2. จากใบหน้า วันนี้เราก็จะมาพูดถึงใบหน้าแบบไหน ที่จะบ่งบอกว่าเรามีโอกาสได้เป็นคนรวยหรือเปล่า 1. หน้าผากนะคะ เป็นธาตุไฟ บ่งบอกในเรื่องของความคิด หน้าผากคนรวยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีหน้าผากกว้าง มีวิสัยทัศน์และกว้างไกล คนที่หน้าผากสูง ความคิดก็จะลึกซึ้ง และเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมที่มีสติปัญญาดี 2. นะคะ ดวงตาเป็นธาตุน้ำ บ่งบอกในเรื่องของจินตนาการ และความกระตือรือร้น ดวงตาคนรวยเนี่ยจะต้องเป็นดวงตาที่มีพลัง แววตาสดใส โดยเฉพาะคนที่มีดวงตากลมโต และมีถุงใต้ตา แต่ตาไม่ดำคล้ำนะคะ ตามโบราณเนี่ยว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมาก จะเป็นคนที่มีวาสนา มีสายตาเฉียบคม มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มุ่งมั่น ไม่หวั่นไหว ถึงเกิดยากจนก็สามารถพาตัวเองเนี่ยให้ร่ำรวยขึ้นมาได้ 3. จมูกนะคะ เป็นธาตุลม บ่งบอกในเรื่องของการบริหารจัดการ จมูกคนรวยเนี่ยจะต้องมีสันจมูก และปลายจมูกหนากลม ดูมีเนื้อนะคะ และมีสีเนื้อผ่องสว่าง มองหน้าตรงจมูกเนี่ยต้องไม่เห็นรูจมูกค่ะ และจมูกแบ่งออกเป็น3ส่วนคือ สันจมูกนะคะก็จะแสดงถึงความมั่นใจและความมุ่งมั่น ปล่องจมูกแสดงได้ถึงความรัก ปลายจมูกก็แสดงได้ถึงฐานะแล้วก็การเงินค่ะ 4. โหนกแก้มเป็นธาตุดิน บ่งบอกในเรื่องของความมั่นคง โหนกแก้มคนรวยเนี่ยจะเห็นโหนกสูงชัดเจนนูน อวบอิ่มรับกับจมูกและใบหน้าค่ะ 5. ปากเป็นธาตุลม บ่งบอกในเรื่องของการบริหารจัดการ ปากคนรวยนะคะ จะต้องมีริมฝีปากที่อวบอิ่มค่ะ ใหญ่และกว้าง จะเป็นคนที่หาเงินเก่ง โน้มน้าวจิตใจคนได้ดีค่ะ พูดจาน่าเชื่อถือ ก็ทำให้ร่ำรวยได้ 6. คางเป็นธาตุดิน บ่งบอกในเรื่องของความมั่นคง คางยาวเป็นการบ่งบอกถึงอายุที่ยืนยาว แต่คางคนรวยเนี่ยคือคางที่ใหญ่ ป้าน หนาและกว้าง จะทำให้มีภาวะผู้นำสูง สุขภาพแข็งแรง และหาเงินเก่งค่ะ 7. แก้ม เป็นธาตุดินบ่งบอกในเรื่องของความมั่นคง แก้มคนรวยเนี่ยจะต้องเป็นแก้มที่อิ่ม เต็มและมีเนื้อแก้มเต็มที่ลากยาวตั้งแต่โหนกแก้มไปจนถึงคาง หรือที่คนจีนนะคะเปรียบเปยว่ามีเนื้อสันในแปะอยู่ที่แก้ม จะเป็นคนวาสนาดีและชีวิตเนี่ยก็จะสุขสบาย เป็นไงกันบ้างคะ มีลักษณะที่ตรงกับที่กล่าวมาแล้วกี่ข้อ หากใครที่อยากจะทำศัลยกรรม เพื่อให้ชีวิตเปลี่ยนเนี่ยก็อย่าลืม เอาคำแนะนำนี้ไปใช้นะคะ จบไปแล้วค่ะ ไม่พลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ